นิยามคำว่าบุญคุณก่อน เอาตามพจนานุกรม คำว่าบุญคุณเนี่ยเป็นคำนามที่แปลว่าความดีที่ช่วยเหลือหรืออุปการะนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ อ่า เอาง่าย ๆ ก็คือว่า เวลาที่ใครช่วยเหลือเรา หรือเราช่วยเหลือใครนะคะ ก็นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่เราช่วยเขา หรือว่าสิ่งที่ดีที่มีใครสักคนหนึ่งช่วยเรานะคะ จริง ๆ บุญคุณเนี่ยมันเป็น มันเป็นคำที่กว้างมากเลย เหมือนกับพ่อแม่อะ ผู้ให้กำเนิด อะไรเงี้ย เลี้ยงดูเรา ส่งเสียเราเรียนหนังสือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเรานะคะ แต่ทีเนี้ยต้องถาม ต้องถามเจ้าของช่องแหละว่า Topic อะไรที่ว่าบุญคุณ ต้องถามน้องแหละ
อ๋อค่ะพอดีพอดีพอดีไปอ่านมาเจอมาในเพจของป้าค่ะ
อืม
แล้วอ่าแกเขียนแบบว่าคืออะไรนะเกิดเป็นลูกอ่ะคือไม่กราบแม่อะยังไม่ร้ายเท่ายุให้คนอื่นด่าแม่
อืม อือฮึ
มันเลยมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันใช่ไหมคะพี่เปรมคือมันมีความรู้สึกแบบ
อืม
บุญคุณของพ่อแม่อะของบุพการีของพระในบ้านมันยิ่งใหญ่มากๆอ่ะ
อืม
มันมีความรู้สึกแบบเออคือมันกินใจอ่ะเกิดเป็นลูกไม่กราบแม่ไม่กราบแม่แล้วยังไม่ร้ายเท่ากับยุให้คนอื่นด่าแม่มันก็เลยแบบมันจุกๆอะค่ะพี่เปรมก็เลยตั้งหัวข้อมาอืมกว้าง
อือฮึ อ๋อ ค่ะ ก็จริง ๆ แล้วก็ ก็ ก็เล่นประเด็นนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็คือว่า ก็คือว่าเหมือนกับว่าเราก็
ๆค่ะ
เราก็พูดประเด็นนี้แหละ เอาตรง ๆ เลยไม่ต้องกว้าง
ค่ะ
<chuckles> กว้างไปเดี๋ยว
ค่ะ
เอฟ ซี จะฟังไม่ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ก็คือ เออ ก็พูดไปเลยว่าเนี่ยเราจะพูดเรื่องประเด็นนี้นะ ส สำหรับดาราหญิง อะไรอย่างเงี้ย ที่แบบว่า อ่า คนแบบไหนที่สามารถที่ทำให้คนอื่นเนี่ย อะฮะ แบบ คือ คือต้องเป็น ต้องเป็นคนแบบไหนที่จะสามารถที่จะเพิกเฉย แล้วก็นิ่ง นิ่งนอนใจ ดู ไม่ดูดำดูดีในการที่ใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
หรือว่าใครหลาย ๆ คนมาลบหลู่พระคุณของแม่นะคะ แล้วก็โอเค
ค่ะ
โอเคกับคนที่เป็นพรรคพวกของตัวเอง ใช้ ใช้แม่ตัวเองทำคอนเทนต์เพื่อหารายได้หายอดวิว มันต้องเป็นลูกแบบไหนที่จะทำแบบนั้นได้
ค่ะ
อา ก็แสดงว่าผู้หญิงคนเนี้ยนะคะ หรือว่าบุคคล บุคคลพวกเนี้ย ก็คือว่า หนึ่ง หนึ่ง เป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกสำนึกพระคุณของพ่อแม่ ก็คือเขาก็อาจจะไม่ได้เป็นลูกที่รักพ่อแม่
ค่ะ
เท่าไร สอง เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะซาบซึ้งในพระคุณแห่งความดีของใครได้ ก็คือไม่สามารถที่จะจับดีใครได้นะคะ ก็เป็นคนที่เรียกได้ว่า อ่า เป็นคนที่ไม่ ไม่นึกถึงคุณงามความดีของใครเลยนะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าคนพวกเนี้ยเป็นพวกที่ อ่า มีความเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะ ก็คือใจเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะว่าพวกเนี้ยเขาจะไม่สน คือสัตว์เดรัจฉานเท่าที่เรารู้กันเนาะว่า มันไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่า นี่คือพ่อ นี่คือแม่ นี่คืออะไร แต่จริง ๆ แล้วถ้าเรามาสังเกตจริง ๆ ถ้าใครเลี้ยงสุนัข ใครเลี้ยงสัตว์อะจะเห็นนะว่าจริง ๆ แล้วสัตว์อะมัน มันมี มันแบบ มันมีความกตัญญูนะ สัตว์อะ จริง ๆ แล้วอะ เห็นไหม หมาเนี่ยรักเจ้าของนะ ใครให้ข้าวให้น้ำมันเนี่ย
ใช่
มันจะถือว่าคนคนนั้นเนี่ยคือเป็นนายมัน เป็นเจ้าของมัน เป็นคนที่แบบ
ใช่
เออ มันจะต้อง พ จงรักภักดีไปตลอดชีวิตจนตาย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
คนพวกนี้ก็ต้องยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานใช่เปล่า ก็คือยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ
ใช่
นั่นหมายความว่าคุณนี่ คุณนี่ต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ อา ดูจากอะไร ก็ดูจากพฤติกรรมแหละ ไม่ต้องดูจากคำพูด เพราะว่าคำพูดของคนพวกเนี้ยถือว่าเป็น ศูนย์ ไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ ก็เอาเรื่องพฤติกรรมเลยค่ะ เอาเรื่องพฤติกรรม พฤติกรรมต่อเนื่องเลยว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มมีเรื่องราวพวกนี้มาเนี่ย เขา เขามีปฏิกิริยาอะไรบ้าง แล้วเขาทำอะไรเพื่อเป็นการปกป้องครอบครัวเขา พ่อแม่เขา ไม่มี ใช่เปล่า ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย คน คนคนเนี้ยสมควรที่จะได้รับการยกย่องเชิดชูอีกหรือไม่ อืม ก็ง่าย ๆ อุ๊ย ส เสียง <chuckles> เสียง เออ นั่นแหละค่ะ ก็ ก็ ก็คือง่าย ๆ เลย ไม่ต้อง คือไม่ต้อง จริง ๆ เวลาหนูจะเจาะประเด็นอะ หนูเจาะไปเลย หนูไม่ต้องมา หนูไม่ต้องมากวาดประเด็นอะ ก็คือหมายว่าไม่ต้อง ไม่ต้องเอาภาพ ภาพกว้าง เอาภาพ คือเหมือนโฟกัสไปเลยว่า อา เรา เราพูดเรื่องประเด็นของดารานะ ที่แบบปฏิบัติตัวต่อผู้มีพระคุณ อย่างเช่น คุณแม่ อะไรอย่างเงี้ย อืม
ใช่ค่ะ
ก็พี่ถึงบอกว่า นะคะ เท่าที่เราจับตาดูพวกเนี้ยมา สอง ปีเนี่ย เรารู้เลยว่าตรงนั้นไม่มีใครดีเลย มีแต่ว่า มันจะมีแต่ว่าเลวน้อยกับเลวมาก แต่ถามว่าเลวกับทุกคน ก็คือทุกคนไม่ใช่คนดีอะ อืม
โหแต่พอมาแบบเห็นอย่างนี้แล้วแล้วแบบมันจุกนะพี่พี่พี่เปรมเนาะถ้าเราเราเป็นคนรักแบบพ่อแม่เนาะเรามามารับรู้เรื่องราวอย่างนี้มีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันจุกอ่ะเฮ้ยคนเรามันมันไม่รักคนอื่นไม่เป็นไรเลยนะไม่รักคนอื่นไม่เป็นไรเลยนะไม่ไม่รักพี่รักน้องนี่ก็ยังไม่เท่ากับแบบละเลยพ่อแม่อะพี่เปรมสำหรับฟ้านะ
พี่ว่าเป็นเรื่องที่ เอ่อ จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ายิ่งเขาแสดงถึงความเป็นคน ยิ่งเขาแสดงออกในความเป็นตัวตนของเขามากเท่าไร ก็คือเนื้อแท้ของเขาก็จะหลุดออกมามากเท่านั้น มัน มันก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่า อ๋อ จริง ๆ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมายนะคะ คนที่เคยตามเขา
ค่ะ
คนที่เคยชื่นชมเขา คิดว่าเขาเป็นคนดี คนซื่อ คนแบบบ้าน ๆ ก็จะได้เปลี่ยนความคิดไงคะว่า "อ๋อ เออ ใช่ว่ะ ขนาดแม่เขา เขายังไม่รักเลย คนอย่างเงี้ยเหรอจะมารัก เอฟ ซี ใช่เปล่า คนอย่างเงี้ยเหรอจะมารักใคร"
ค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวนะคะ พี่ขอโทษนะคะ รู้สึกว่า เสียงมันแบบเข้าอะค่ะ เสียงมันก๊อกแก๊ก ๆ ก๊อกแก๊ก ตลอดเลย อ่า อะ ต่อ ก็คือว่า คือพี่มองอย่างงี้นะ คือพี่มองว่า อา ขนาด ขนาดคนที่มีพระคุณเหมือนแม่เขาอะนะคะ ยัง เขายังไม่รักเลยอะ แล้วเขาจะมารัก เอฟ ซี ได้ยังไง ไม่มีทาง ขนาดเท่าที่รู้ว่า อะ ยกตัวอย่างว่า ลูกคนโตอะถูกตีอะ เขาก็ยังไม่
ค่ะ
เขาก็เห็นว่า เออ ยืนดูเฉย ๆ ไม่ได้เข้าไปห้ามปราม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกป้องลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่แปลกเลยนะคะ ไม่แปลกเลยที่แบบ อ่า ทำไมเขาถึงปล่อยให้ทุกอย่างอะดำเนินมาจนถึงตรงนี้ ก็คือว่าใครจะด่าแม่ แช่งแม่ ไล่แม่ไป ค แผะ ผูก ค ผูกคอตาย เขาซึ่งเป็นลูกสาวก็ไม่ได้สนใจไยดีที่จะปกป้องแม่หรือห้ามปรามคนพวกนี้ แต่ว่าด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย ห้ามไม่ได้ ข เราห้ามใครไม่ได้ ซึ่งจริง ๆ แล้วอะถามว่าทำได้ไหม มันทำได้อยู่แล้ว ซึ่งมันมีวิธีพูดวิธีทำอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ทำ ก็แสดงว่า อ้าว งั้นเธอก็ไฟเขียวให้พวกของเธออะ ให้คนของเธอ ให้สมุนของเธอ
อือฮึ
ให้ลิ่วล้อของเธออะด่าแม่เธอใช่เปล่า อ่า แล้วก็ทุกคนก็ต้องย้อนกลับมาดูอีกว่า อ้าว แล้วตกลงแล้วผู้หญิงคนเนี้ย จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ จิตใจเขาเป็นยังไงกันแน่ พี่ถึงบอกว่า เฮ้ย เขายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานนะ เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานน่ะมันยังปกป้องลูก
ค่ะ
มันยังปกป้องคนในครอบครัวของมันนะ มันยัง ยัง มันยังปกป้องพวกพ้องของมันนะ แต่คนเนี้ยใจยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน มัน มัน ส มัน นั่นหมายความว่า ผู้หญิงคนเนี้ยเขาต้องต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน หมายความว่าจิตใจของเขาต้องต่ำมากกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่เราจะต้องยก ยกย่องหรือเชิดชูแม้แต่นิดเดียว แต่ว่าให้ทุกคน
ค่ะ
ให้ทุกคนจำไว้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ เอา จำคำพูดของเปรมเลยนะว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนดูเลยว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะถูก จะถูกกรรม จะถูกบาปที่ทำกับแม่ ทำกับพ่อ ทำกับแม่ ลงโทษเขายังไง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ดูเลยว่าหายนะจะเกิดกับเขาเรื่อยๆ เรื่อยๆ และเรื่อยๆ ชีวิตเขาจะไม่มีคำว่าเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ฟันธง
ค่ะ
เพราะไม่เคยเห็นใครที่ทำกับพ่อแม่อะนะคะ คือ
ใช่พี่
พ่อแม่คือพระอร อ่า พ่อแม่เปรียบเสมือนพระในบ้าน พ่อแม่เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของลูก ใครที่ทำเลวกับพ่อแม่ บาปนั้นจะส่งผลอย่างสาหัส ใครที่ทำดีกับพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่ กรรม กรรมดีอันนั้นน่ะค่ะ บุญอันนั้นน่ะจะมาดูแลเราอะ อย่างที่ชนิดที่ว่า เราอะนึกไม่ถึงเลยว่า บุญที่เราดูแลพ่อแม่ เลี้ยงดูท่าน ดูแลท่านนะคะ อ่า ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านสุขสบายเนี่ย
ค่ะ
บุญนั้นน่ะมันจะมาส่งผลให้ทุกคนน่ะมีความเจริญรุ่งเรืองและชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุข แต่คน ลูกคนใดก็ตามนะคะที่เป็นลูกที่เนรคุณ อกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะ อกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
ค่ะ
ต่อครูบาอาจารย์ คนพวกนั้นนะคะจะกินไม่อิ่มนอนไม่หลับ ชีวิตจะมีแต่เรื่องร้อน เรื่องร้อนจะเข้ามาตลอด มีเงินก็จะเก็บเงินไม่อยู่ จะต้องมีทางที่จะต้องใช้เงิน มีชื่อเสียงก็จะไม่มีชื่อเสียงที่แบบ ชื่อเสียงมันจะกลายเป็นชื่อเสียงที่แย่อะ ที่เสีย มีแต่เรื่องแย่ ๆ เข้ามาในชีวิต แล้วมันจะต้อง มันจะต้องมีทางที่ คือชีวิตจะไม่มีความสงบเลยในชีวิตอะ บอกได้เลยอันเนี้ย
ค่ะ
อันเนี้ยเห็น เห็นมากับตาหลาย หลายคนมากที่ทำกับพ่อแม่ที่แบบ คือ
ค่ะ
ไปไม่รุ่งอะ รุ่งก็รุ่งแบบ อ่า ดอกไม้ไฟอะ คือเหมือนจุดขึ้นมาสว่างแป๊บเดียวแล้วก็หาย
อือฮึ
หายไปเลย หายไปกับสายลืม
อ ม
อะไรเงี้ย อา อันนี้แบบฟันธงเลย ผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางที่จะเจริญนะคะ
ค่ะ อือฮึ
คนที่ คนที่เนรคุณกับพ่อแม่ ที่คนที่แบบอุ้มท้องตัวเองมา เก้า เดือน อย่ามาใช้คำว่า เออ พ่อแม่ พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่ลำเอียงหรืออะไร ไม่ คนเราอะนะคะ ความเป็นลูกอะค่ะ ความเป็นลูกอะเนาะ ต่อให้จะยังไงเสียนะคะ ต่อให้จะยังไงเสีย คุณที่เป็นลูกควรที่จะพึงที่จะระลึกถึงพระคุณของท่าน ใช่ไหม พระคุณของท่านที่อุ้มท้อง ให้น้ำ ให้นม ให้ข้าว ให้น้ำเรา เลี้ยงดูเรา ป้อนข้าวป้อนน้ำเรานะ อด อดตาหลับขับตานอน ดูแลเราอะจนเราเติบโต ส่งเสียเราเรียนหนังสือ แค่เนี้ย พระคุณแค่เนี้ย สิบ ชาติ ร้อย ชาติก็ทดแทนไม่หมด แต่สิ่งที่เขาทำกับแม่เขา
ค่ะ
สิ่งที่เขาทำกับแม่เขาอะ ที่ ที่เราเห็นน่ะเป็นรูปธรรมทุกวันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้อง จะต้องหันมามองแล้วว่า เฮ้ย อย่าเอาตัวอย่างผู้หญิงคนนี้นะ เพราะผู้
ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนเนี้ยยังหน้าด้านที่จะสอนคนอื่นในเรื่องของคติธรรม ในเรื่องของพรหมวิหารสี่ ในเรื่องของธรรมะทุกอย่างนะคะ พี่ถึงบอกว่าหน้าด้าน แล้วก็เป็นคนที่ไร้ยางอายอย่างที่สุด คือคุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาสอนคนอื่นในเมื่อตัวเอ ตัวเองก็ทำตัวทุเรศ แล้วก็เป็นคนที่ไร้ยางอายอย่าง อย่าง อย่างที่ไม่สามารถที่จะเอาคำไหนมาเปรียบเทียบได้เลยนะคะ
ค่ะ
พี่ถึงบอกว่าคุณน่ะต่ำยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะพี่อะเลี้ยงหมา พี่เลี้ยงหมานะคะ แล้วหมาของพี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ It's not here. It's not here.
No, he's not. Yeah. No. No tea? You want tea? Yeah, sure. Um, with milk? Yes, please. Thank you. ขอโทษค่ะ พอดี <chuckles> พอดีเพื่อน เพื่อน colleague มาคุย มาคุยด้วย ถามหา อ้าว อยู่ไหน
ค่ะ
ขอโทษ ขอโทษค่ะทุกคน
ค่ะ
ก็ อ่า ก็จะบอกว่านะคะ เอ่อ คือพี่มองแบบนี้นะ คือพี่เป็นคนที่ชัดเจนนะฟ้าใส พี่เปรมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คำพูดของพี่เปรมจะชัดเจนเลย พี่คือเราไม่
ค่ะ
เราไม่ต้องมาอวย เราไม่ต้องมาใช้คำพูดแบบ
อือฮึ
หว่านล้อมอะ คือเราเป็นคนที่ชัดเจน เราคิดว่า อะ เพราะเรามาสังเกตสัตว์ ถ สัตว์เดรัจฉาน ก็คือสุนัขที่เราเคยเลี้ยงเนี่ย เราเห็นว่า เฮ้ย เราดูแลมันนะ เราป้อนข้าวป้อนน้ำมันนะ เราประคบประหงมมันนะ มันยังรักเรา มันยังมีความเมตตา เอ่อ มันยังมีความซื่อสัตย์กับเจ้าของมัน ตอนมันมีลูกอะ โอ้ มันดูแลลูกมันนะ มันให้นมให้อะไรลูกมัน มันปกป้องลูกมันนะ จากสุนัขตัวอื่นที่จะมาทำร้ายลูกมันน่ะ
ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนเนี้ยไม่มี ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า เออ เขาก็ไม่ได้เป็นคนดีอะ เขาไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องรู้สึกว่า
อือฮึ
เออ น่าชื่นชมอะ กิริยามารยาทก็ไม่มี คือเป็นคนที่ไร้มารยาท หนึ่ง นะคะ เป็นคนที่แบบไม่มีมารยาทใน ใน ในเรื่องของโต๊ะอาหาร แบบ คือ หนึ่ง การเข้าหาผู้ใหญ่ก็ ศูนย์
ค่ะ
มารยาทบนโต๊ะอาหารก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่า เฮ้ย ผู้หญิงคนเนี้ยสุดท้ายแล้วเขากลายเป็นคนที่ เป็นคนชั่ว เป็นคนชั่วที่แบบปากชั่ว
อือฮึ
คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว เพราะว่าสิ่งที่เขาพูด คำพูดของเขาอะมันเหมือนกับก๊อบหนังสืออะที่เราอ่านน่ะ หนังสือที่แบบนั่นนี่นู่น
อืม
แต่การกระทำของเขามัน ข ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นคำพูดของผู้หญิงคนนี้ไม่ว่าพูดเรื่องอะไรก็ตาม
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องธรรมะเนี่ย ตก ให้ตก ให้ปัดตกเป็น ศูนย์ เลย แล้วก็บอกว่าไร้สาระ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากเลยทุกคน เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณน่ะ คุณพูด คุณพูดเก่ง คุณพูดดี แต่การกระทำของคุณมันย้อนแย้ง เพราะฉะนั้นเราดูการกระทำ ให้ทุกคนน่ะดูคน ให้ดูที่การกระทำเป็นหลัก อย่าเอาคำพูดเป็นหลัก เพราะว่าคำพูดใคร ๆ ก็พูดได้ ยิ่งพวกมิจฉาชีพยิ่งจะพูดเก่ง พูดดี พูดหวาน พูดหว่านล้อม แต่เราอะ เราเป็นคนปกติทั่วไปในสังคม เราจะต้องยึดถือพฤติกรรมและการกระทำเป็นหลัก อย่าหลงใหลในคำพูดหวาน ๆ คำพูดสวย ๆ คำพูดที่ประดิษฐ์ขึ้นมา พี่จับตามองผู้หญิงคนเนี้ยกับครอบครัวเขา กับ กับ อ่า กับทุกคนที่นั่นน่ะ สอง ปี พี่ถึงบอกว่าพี่ฟันธง
ค่ะ
พี่ พี่มองจาก หนึ่ง สิ่งที่พี่สังเกตเห็น สอง พฤติกรรมที่ต่อเนื่องของเขาทั้ง สอง คน แล้วก็คนรอบข้างเขานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ถึงพูดได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดี สำหรับพี่นะ สำ สำหรับคนอื่นกับติ่งเขาพี่ไม่ พี่ไม่ พี่ไม่รู้ แต่สำหรับพี่ พี่มอง ถ้าหนูถามพี่
ค่ะ
พี่คิดยังไง พี่คิดอย่างนี้เลยค่ะ ตรงเลยค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นเลยเป็นรูปธรรม
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือแบบพี่พี่เปรมแล้วแล้วเขายังแบบพูดนะแบบคือเขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่ธรรมดาพี่เปรมคือคือมันมีความรู้สึกว่าคนเรามันต้องแบบว่ามั่นหน้าขนาดไหนที่แบบใช่ไหมคะพี่เปรมที่สามารถพูดให้แบบเหมือนกับแบบตัวเองสูงส่งอ่ะ
ก็นี่ไงมันคือการหลงตัวเอง คือมันเป็นคนที่หลงเงาอย่าง อย่างน่าเกลียดอะ คือเป็นการหลงตัวเองอย่างร้ายกาจ
ค่ะ
แล้วคิดว่าตัวเองนะคะ คิดว่าตัวเองอะเป็นคนที่ดี เข้าใจไหม เหมือนว่าผมไม่ได้เป็นคนฉลาดนะ แต่ผมคือคนฉลาด เข้าใจเปล่าคือว่าจริง
อือฮึ
ๆ แล้วก็อยากจะบอก
เข้าใจ
อา จริง ๆ แล้วทั้ง สอง คนก็อยากจะบอกทุกคนแหละว่า ฉันคือคนดี ฉันเป็นคนที่มีบุญมีบารมี
อือฮึ
ฉันคือคนที่ฉลาด
ค่ะ
แต่ แต่มันเป็นการที่ใช้คำพูด เข้าใจไหม เหมือนกัน คือเขาพูดเหมือนคล้าย ๆ ว่าปลอบใจตัวเอง เขาปลอบใจตัวเองนะ เขาปลอบใจตัวเอง เขาเป็นการพูดเพื่อโต้แย้งพวก พวกคนที่เห็นต่างกับเขานั่นแหละ
อือฮึ
แต่การเป็น เป็นการพูดเพื่อปลอบใจตัวเอง ทั้ง ๆ ที่ลึก ๆ แล้วอะ ตัวเองไม่ได้มีความดีอะไรเลย ไม่ได้มีคุณธรรมอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีคุณธรรมอะไรที่สังคมจะต้องเชิดชู ให้เกียรติและเชิดชูเลย
ค่ะ
คือคนน่ะ คือคนน่ะค่ะฉลาด เราจะฉลาด เราจะสวย เราจะรวย เราจะหล่อ เราจะดีแค่ไหนอะ สังคมจะต้องตัดสินเราเองนะคะ ในฐานะที่ว่าคุณเป็น Influencer เป็นคนที่มีอิทธิพลใน ในสื่อ Social อะไรอย่างเงี้ย คุณเป็นคนดังใน
ค่ะ
Social คน ค คน คือคนน่ะเขาจะเห็นเองว่าคุณเป็นคนยังไง แต่ว่าแน่นอนนะคะ ถ้าพวก เอฟ ซี ติ่งเขาอะ เขาจะต้องสรรเสริญเยินยอกัน แต่เข้าใจเปล่า พี่มีความรู้สึกว่าที่เขาพยายามที่จะพูดแบบเนี้ย เขาแคร์นะ เขาแคร์คนที่เห็นต่าง คือเขาอยากให้ทุกคนน่ะ
อือฮึ
เขาอยากให้ทุกคนน่ะมอง มองเขาว่าเป็นคนดี
อือฮึ
เป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่ดี เป็นคนโอเค เป็นคนฉลาด
ค่ะ
ที่ อ่า เขาอยากให้พวกเรานั่นแหละ พวกเราที่ ที่ ที่ไม่เห็นด้วยกับเขานั่นแหละ เห็น เห็นว่าเขาเป็นคนอย่างงี้
อา คือยอมรับใช่ไหมคะ คือให้เรายอมรับ
อืม
แล้วก็แบบยกย่องเขา เหมือนอย่างที่ฝั่งนู้นยกย่องใช่ไหมคะ?
อือฮึ Thank you. Thank you so much. พี่ถึงบอกว่า อ่า ทุกคนคะ การที่เราจะมองใครสักคนน่ะในความดีนะ อะ ตาม ถ้าตาถามเปรมนะ เปรมบอกได้เลยว่าเปรมดูคนน่ะ คนดีของเปรมคือคนยังไงก่อน เปรมดูง่าย ๆ เลยค่ะ หนึ่ง การที่เขาปฏิบัติต่อบิดามารดา ครูบาอาจารย์
ค่ะ
อันเนี้ยคืออันดับแรกเลยที่พี่จะมอง ที่เปรมจะมองคนนะคะว่าคนเนี้ยเป็นคนยังไง หนึ่ง เขาปฏิบัติกับพ่อแม่เขายังไง สอง เขาปฏิบัติกับครูอาจารย์ ครูบาอาจารย์เขายังไง สาม เขาปฏิบัติกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องเขายังไง เพื่อนฝูงเขายังไง สี่ เขาปฏิบัติกับคนที่ไม่มีประ ผลประโยชน์กับเขายังไง คือคนที่ไม่มีผลประโยชน์กับเขา นั่นหมายความว่าคนเนี้ยไม่มีประโยชน์กับเขา แต่เขาปฏิบัติกับคนเหล่านั้นยังไง
อือฮึ
แน่นอน อ่า แน่นอนที่เราจะต้องอวย ต้องเลียคนที่มีประโยชน์กับเรา ใช่ไหม คนที่ทำเงินให้เรา
ค่ะ
คนที่ทำให้เราแบบอย่างเงี้ย เขา เราต้องเลีย
อือฮึ
ต้องเลีย ต้องอวย แต่คนที่เขาไม่มีผลประโยชน์อะไรให้เราเลยอะ เราปฏิบัติกับเขายังไง มัน มันเป็นสังคมที่แบบสังคมที่ต้อง
อือฮึ
คบหากันเพราะว่าคนเนี้ยให้อะไรเรา คนนี้ได้ เราได้อะไรจากคนนี้ แต่กับคนที่เขาไม่ ไม่มีประโยชน์อะไรกับเราเลย ไม่มีผลประโยชน์ให้เราเลยเนี่ย เราปฏิบัติกับคนเหล่านั้นยังไง ใช่เปล่า อันเนี้ยคือสิ่งที่พี่พี่มอง
ค่ะ
พี่ใช้ พี่ใช้ในการพิจารณา อา
อือฮึ
เพราะพี่ พี่ถึงบอกไล่เต็ม สำหรับพี่ พี่ฟันธงเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า พี่ไม่เคย หลัง ๆ มาเนี่ยนะคะ พอทุกคนเห็นธาตุแท้ของเขาเนี่ย
ค่ะ
พี่ไม่เคยเชื่อเลยว่า สอง คนนี้เป็นคนดี
อือฮึ
ตัดเรื่องคดีนะ ตัดเรื่องคดีน้องชมพู่นะ
ค่ะ
สมมุตินะ ตัดเรื่องคดีน้องชมพู่ว่า
ค่ะ
สอง คนเนี้ยไม่ใช่คนทำ อะ สมมุตินะ สม สมมุติ
อือฮึค่ะ
ไม่ตัด แต่เชื่อเปล่าว่าพฤติกรรมของเขาก็ไม่ได้ทำให้เราเชื่อว่าเขาเป็นคนดี
ใช่
อืม
เท่าที่เห็น ๆ กันอยู่มาเป็นปี ๆ นะคะ
อืม นั่นคือเนื้อแท้ของเขาค่ะ นี่คือเนื้อแท้ของเขาที่เราเห็นว่า
อือฮึ
เฮ้ย เฮ้ย ตกลงแล้วไอ้ สอง คนนี้มันก็ไม่ใช่คนดี แล้วดูคนรอบข้างเขาเห็นไหม คนรอบข้างของเขาอะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นคนที่โอเคอะ คือเอาง่าย ๆ เลยมันเป็นการรวมตัวของขยะสังคม แล้วก็เดนสังคมที่ไปอยู่ใน ด้วยกันตรงนั้นน่ะค่ะ กลายเป็นตั้ง คอมมิวนิตี ตั้งชุมชนอะไรอย่างหนึ่ง ส เพื่อที่จะคล้าย ๆ ว่าเป็น เป็นแบบว่า ส ประเทศสารขัณน่ะ เป็นประเทศที่เหมือนว่า
ใช่
อ่า อุปโลกน์ อุปโลกน์กลุ่มก้อนของตัวเองชุมชนของตัวเองกลายเป็นแบบว่าเขตปกครองพิเศษไปแล้วนะคะ
อือฮึ ใช่
แล้ว อ่า แล้วก็กลายเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณว่า อยากทำอะไรก็ทำ การที่อย่างในกรณีที่เขาขอบริจาคอย่างเปิดเผยแล้วนะ
ใช่
ไม่ตึ้ง ไม่ได้สนใจแล้วนะว่า เออ ฉันจะบอกบุญทุกเดือนแล้วนะ ใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ใครจะตรวจสอบได้ไหมอะ คุณโอนให้เข้าบัญชีใครอะ คุณโอนเข้าบัญชีใคร
อือฮึ
ใช่ไหม มีคนบ้าที่ไหน
ใช่
มีคนบ้าที่ไหน คนปกติดี ๆ ที่ไหน ที่ คนที่กลัวเกรงต่อกฎหมายที่ไหน มันจะขอเปิดบริจาคทุกเดือน บอกบุญทุกเดือนมีไหมอะ ใช่เปล่า
อือฮึ
ทำไมเหรอ ป คุณเป็นมูลนิธิเหรอ
ใช่
คุณที่จะต้องขอบริจาคทุกเดือน คุณเป็นมูลนิธิเหรอ ใช่เปล่า เนี่ยคือมันทำอะไรแล้วมันไม่สนใจแล้วว่าสรรพากรจะลงไหม
ใช่ อืม
จังหวัดจะลงตรวจไหม อ่า
ใช่
อา หน่วยงาน หน่วยงาน
คือทำ ทำ ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่คนปกติเขา เขาไม่ทำกันน่ะ
อืม
อืม ก็อย่างเช่น เช่น ตอนนี้เห็นไหมที่มีต่อเติมบ้านออกมา รู้ทั้งรู้ว่ามัน มันไม่ควร มันผิดนะ แต่ก็เห็น ยังไม่เห็นจะหยุดเลย
ไม่ คือ พี่มีความรู้สึกว่านะคะ เขาเป็นคนที่ผิดปกติมากๆตรงที่ว่าเขาไม่สามารถที่จะ
อือฮึ ค่ะ
คือ ค อะไรก็ได้ที่ให้อยู่ในแสง อยู่ใน สปอตไลต์ อยู่ในแสง เขาจะทำ
ค่ะ
เขาจะทำอย่างงั้น เขาไม่สน คือพวกเนี้ยเชื่อเปล่าว่า
อือฮึ
ให้ทุกคนสังเกตเลยนะว่า พฤติกรรมของพวกมิจฉาชีพ พฤติกรรมของพวกลวงโลก สิบแปด มงกุฎอะ เขาจะไม่สนใจเลยว่าสิ่งที่เขาทำจะผิดหรือจะถูก
ค่ะ
เขาไม่สน จะทำ เป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นคนที่ต่อให้รู้ว่าผิดก็จะทำ
อือฮึ
ทำยังไงก็ได้ที่ให้ตัวเองอะยังอยู่ในความสนใจอะ ไม่ว่าจะเป็นความสนใจนั้นจะทำให้ตัวเองอะแย่ จะทำให้ตัวเองแบบต้อง ต้องมีปัญหาอะไรแค่ไหน แต่ก็
อือฮึ
คือ คือระบบความคิดของคนพวกเนี้ย มันไม่ใช่ระบบความคิดของคนปกติทั่วไปนะ
ค่ะ
มัน มันกลายเป็นคนที่มีความผิดปกติอะ ทาง ทางด้านความคิด ทางด้านพฤติกรรม ทางด้านบุคลิกภาพ
อือฮึ
นะคะ คือคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบที่จะเป็นที่สนใจอะไรมากมาย คนปกติทั่วไปจะไม่ชอบปัญหา สังเกตไหม ทุกคนจะไม่ชอบหรอกมีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาล
อือฮึ
ต้องไปดีลกับตำหลงตำรวจ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เปล่า
โอ้โฮแล้วยิ่งให้คนมาด่าแบบว่าเราเป็นคนเลวนู่นเลวเนี่ย พี่เปรมคือ โอ้โฮ มันยังอยู่ในสังคมได้ มัน มันน่าอายมากเลยนะ มันไม่ใช่แค่ ค แค่คนในหมู่บ้านนี่ดิ มันคนทั่วประเทศทั่วโลกอะ มันให้มาตราหน้าอยู่อะ ให้มาด่าอยู่ทุกวัน อย่างเงี้ย พี่เปรม คือแบบ โอ้โฮ มันต้อง มันเหมือนพี่เปรมว่า คือคนพวกนี้ไม่ปกติอะ คนป่วยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ พี่ก็ จริง ๆ มันเป็นการวัดใจคนในสังคมไทยเลยนะทุกคน
ค่ะ
จริง ๆ มันเป็นการวัดใจทุกคนเลยนะ ถ้าทุกคนเห็นด้วยกับคนพวกนี้ แสดงว่าคุณไม่ปกติอะ คือคุณไม่สะ ถ้าคุณเห็นด้วยกับคนพวกนี้ แสดงว่าคุณไม่ปกติตรงไหน ตรงที่ว่าคุณไม่สามารถวิเคราะห์และแยกแยะอะไรได้เลยอะว่า อะไรคือความถูกต้อง อะไรคือความไม่ถูกต้องอะ อะไรคือเรื่องผิดกฎหมายอะไรคือเรื่องโอเคอะ
ค่ะ
แสดงว่าคุณ พวกคุณน่ะก็ป่วย คุณป่วย
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าอะไร คุณป่วยอะ คุณไม่สามารถที่จะแบบสังเกต หรือว่าพิจารณาอะไรได้เลยว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันไม่ ถ มันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ถูกต้องแล้วอะ
อือฮึ
เออ เข้าใจเปล่า คือใครที่ยังเข้าไปอวย ไปอวย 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 แสดงว่าคุณไม่ คุณไม่โอเคแล้วนะ คุณผิดปกติแล้วนะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลุงแม็กพูดถูก บอกว่า
ใช่
ลุงแม็กบอกว่า "ผมว่า เอฟ ซี ฝ่ายนั้นก็มีส่วนทำให้เขาเป็นแบบนี้" ใช่ ก็ เอฟ ซี สายอวยไง สายเลียไข่ไง ลุงแม็ก
อือฮึ
พ่อแม่รังแกฉัน
คือ
นี่คือคำนิยาม
ใช่ คือเขา คือเขาปกติก็หลงตัวเองอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ แล้วมีพวกฝั่ง ฝ่ายอวยเข้าไปอีกเนี่ย มันก็เลยแบบ โอ้โฮ ติดลมบนเลยทีนี้
อันนี้เราก็ช่วย คือลุงแม็กเราไม่สามารถที่จะไปกู้โลกได้ ก็แล้วแต่อะ คือเข้าใจเปล่า พ่อแม่รังแกฉันที่เลี้ยงลูกผิด
อือฮึ
ๆ เลี้ยงลูกแบบตามใจทุกอย่าง ลูกทำอะไรผิดก็ถือว่าถูก อา ลูกวิ่งไปชนโต๊ะ เอาไม้ไปตีโต๊ะ บอกว่าโต๊ะโต๊ะอยู่ยังไง
อาโต๊ะผิดโต๊ะผิด
อาโต๊ะผิด ลูกไปทะเลาะกับเด็กข้างบ้าน ไปแย่งของเล่นเขา แล้วก็มีการใช้กำลังกัน แม่จูงมือไป
อะฮะ
ไปตีเด็กข้างบ้าน ไปด่าเด็กข้างบ้าน ใช่ไหม เนี่ยคือพ่อแม่รังแกฉัน แทนที่รู้อยู่ว่า เนี่ย พญานาคผิดกฎหมายนะ เสาไฟฟ้าผิดกฎหมายนะ สร้างอะเลย เลยถนนหลวงมานะ การรับบริจาคอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะ
อือฮึ
แต่ไม่มีใครห้าม พี่ถึงบอกว่าเขาน่าสงสารนะลึก ๆ แล้วอะ ทุกคนรู้เปล่า ทำไม ทำไมเปรมถึงมองว่าเขาน่าสงสาร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า สอง คนเนี้ย ดาราเนี่ย ชายหญิงพระเอก พ เอ่อ พี่ขวัญ พี่ขวัญกับอีเรียมอะ ไม่มีกัลยาณมิตรเลยแม้แต่สักคนเดียว
อือฮึ
ขนาดเราคิดว่าช่องมดนะ
อืม
ช่องมด ส สองสามีภรรยาที่ว่าจบนอก
ค่ะ
อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มีความจริงใจกับเขานะ
อืม
รู้ไหม สองคนเนี้ยเข้ามาเพื่อกอบโกยเงินผลประโยชน์อย่างเดียว
ค่ะ
โดยที่ไม่สนสี่สนแปดว่า สิ่งที่เขานำเสนอกับสังคมมันจะถูกต้องหรือไม่ เขาสนใจแต่ยอดวิวและรายได้เข้าช่องเขาเท่านั้น เขาถึง เขาถึงทำทุกอย่างให้ไอ้ สอง คนเนี้ยมันลอยตัวและหลงตัวเองอย่างที่สุด สอง คนเนี้ยเป็นช่องที่น่ากลัวมาก ๆ น่ากลัวที่สุดในบรรดาทุก
ค่ะ
ๆ ช่องพี่บอกเลย นี่คืออสรพิษ นี่คือมิตร มิตรที่ไม่ใช่มิตร